สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและ เอฟ ซี ทุกทุกท่านคลิปนี้แอดก็สิมาสรุปชุดล่างให้เนาะมื้อนี้ก็ วันที่ใดสิบสองแล้วติ จากที่แอดได้ลงไปให้เนาะ จากลงไปให้เป็นหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็จับคู่ไปให้เป็นบางส่วนเนาะ อันนี้ก็เป็น หลักสิบนี่ก็เป็นหลักสิบ งวดที่แล้วเราก็เป็นเน้นไปที่หกหนึ่งหกเก้าไว้นะมัน มันก็มาเจ็ดซะงวดใหม่ก็ไปที่ศูนย์ ไปที่ศูนย์อันนี้ก็เป็นหลักสิบเก้ามาตัวนี้ นี่ก็สิมานี่เนาะ อันนี้ก็เป็นหลักสิบ เป็นหลักหน่วย เป็นหลักหน่วย นี่เป็นสูตรเด่นที่ลงไปก่อนหน้านี้เนาะ วันนี้เราสิมาเบิ่งตัวปักหลักมันสิ เด่นในตำแหน่งใด แล้วก็มาติดดับหรือเปล่านี่เราก็ เช็คให้อย่างละเอียดเนาะมาติดดับตรงตำแหน่งใดตำแหน่งใดเราก็สิมา เน้นตัวเด่นตัว แต่ละหลักแต่ละหลักให้เนาะก็สิมาจับคู่เด่นคู่หยังให้ได้พี่น้องเด้อ นี่เป็นหลักสิบหลักหน่วย เนาะ อันนี้ที่แอดจับคู่ให้ที่ว่างให้ว่าไป ครบล่าง บัดนี้เราสิมาเบิ่ง จุดเต็ม แล้วปักหลักได้แน่เนาะ คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นการคำนวณสถิติย้อนหลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทำคลิปบวกเลขกับเป็นพิพิธตึกๆพี่น้องเอ้ยกับ คนชายแดนเนาะครับอยู่ในหนึ่งในสี่ของตำบล เขตพื้นที่สีแดงของจังหวัดสุรินทร์ก็ ตัวก็อยู่ทำงานกรุงเทพแต่ว่า ครอบครัวก็อยู่ทางก็เป็นห่วงเป็นหยังก็เลย บวกเลขบวกหยังก็เป็นพิษพิษตึกๆเป็นทรงลงเซ็งเลงไป สามเดือนมาเราก็ยังเป็น ยังบ่แล้วกันอยู่ทาง ชายแดนก็ได้เนาะ มาอันนี้แอดสิว่าสรุปให้ได้พี่น้องเด้อ จากชุดเด่น เด่นปักหลักแล้วก็เด่นซื่อๆนี่แอดก็สิมัดมาร่วมกันตัวเด่นมันก็สิเด่นไปที่เจ็ดนี่เนาะ เจ็ดสูตรไปเลยเจ็ดสูตรไปที่หนึ่ง ตัวรองลงมาก็สิไป ตัวนี้มันมันมันมีตำหนิอยู่แอดสิเอาไว้ก่อนนะพี่น้องนะ ตัวรองมานี่ แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้เนาะ เด่นที่สุดก็จะไปที่เจ็ดนะ เจ็ดสูตรไปที่หนึ่ง ห้า แปด เก้า ตัวนี้ก็ศูนย์ลงมาชิดนิดหน่อย นี่ ก็ตามที่แอดลงไปให้ที่ว่าครบล่าง ครบล่างนี่เนาะ ที่แอดลงไปให้ว่า ครบล่างมันมันมีตัวนี้ มีหนึ่งห้าแปดเก้าศูนย์นะที่ หนึ่งห้าแปดเก้าศูนย์ วันนี้เอสมา วันนี้เราเบิ่ง เด่นกว่าหมู่นี่มันก็สิไปที่ ไปที่หนึ่งเนาะมันมีเจ็ดสูตรนี่ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เจ็ดสูตรคือกันแต่ว่ามัน มันมีตำหนิเดี๋ยวแอดสิไล่ให้ฟังนะ เดินไปที่หนึ่ง ห้าแล้วก็แปดแล้วก็เก้าแล้วก็ศูนย์ไปตามลำดับเนาะ นี่ตามนี้เนาะ วันนี้ว่าเบิ่งหลักสิบ หลักสิบ สิตัดให้เด้อ ตัดหลักสิบออกจากตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวพอป่ะ มันติดดับเลยแต่ตัวที่มันบ่ติดดับมันจะมีตัวนี้ ตัวนี้ก็ติดเพื่อนมันจะเหลือตัวนี้ วันนี้จะมาเหลือตัวเด่น เดี๋ยวสิว่าให้เป็นเด่นชนดับ เมื่อโตหลักสิบ มันไปที่เก้ากับศูนย์กับห้าเนาะที่มันหลายสูตรแต่ว่า ตัวที่มันบ่ติดดับมันตัวนี้มันมีตัวเดียว แล้วก็แปด หนึ่ง แต่มันหน่อยสูตรแอดจะเอาออกไว้ก่อน เราไปที่ ห้าเก้าศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ยี่สิบจุด หลายบ่พี่น้องเด้อสิวางให้เป็นคู่เด่นแล้วก็เป็นคู่รองให้เด้อ บัดนี้หลักหน่วย ตัวนี้ก็ติดเคลื่อน ตัดออกอีกตัวละหนึ่งสองสามสี่ห้าติดดับไปหาตัว ตัวนี้ก็ ติดดับเพื่อนแต่ว่ามันมันมันก็มาเด่นอยู่เนาะ หลักหน่วย ตัวนี้ก็เคลื่อน เหลือตำแหน่งเดียวหนึ่งมีเจ็ดสูตรมันจะมีตำแหน่งเดียว เป็นตัวนี้เนาะ หลักหน่วย ก็จะเหลือ ห้า แปดเก้าตัวศูนย์นี่จะเป็นตัวรองนะพี่น้องเด้อ ไปที่ห้า แปด เก้า แล้วก็ศูนย์ ห้าแปดเก้าศูนย์ นี่มันก็จะมาครบนี่มาครบ ตำแหน่งบน บัดนี้เราเบิ่งตัวเด่นตัวเด่นมันเด่นไปที่หนึ่ง แล้วบัดนี้ว่ามาเช็คบางสูตรตัวดับ หลักหน่วย มัน หนึ่งมันติดดับหลักหน่วยมันก็จะอยู่ที่ หลักสิบ ตัวเดียวเนาะ คู่เด่น คู่เด่น นี่เนาะ ห้า แปดเก้าศูนย์ แอดจะลงให้ไปตัวที่มันบ่ติดดับเด้อ ไอ้คู่นะจะเขาก็จะไปเป็นคู่รองเนาะ ไปที่ หนึ่ง ห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์มันก็จะ ยังติดดับอยู่ นะพี่น้องเด้อ นี่เข้าใจอยู่เนาะ บัดนี้เข้ามาไปที่คู่รอง ไปที่คู่รอง คู่รองตัวที่มันติดดับนี่นะเดี๋ยวนะ ไปที่ ตัวนี้มันหน่อยเนาะไปที่เก้า เก้าห้า เก้าแปด แล้วก็เก้าศูนย์ หนึ่งถ้ามาจะมาตัวนี้พอตำแหน่งหลักหน่วยมันมันนี่เนาะไปที่หนึ่งศูนย์ มันสิมาศูนย์ศูนย์ซะพี่น้องเนาะ เด่นชนดับนี่ มันหลายสูตรอยู่นี่ พอๆกันกับหนึ่งแต่ว่ามันติดดับทั้งหลักสิบหลักหน่วย ก็เพื่อเหลือเพื่อขาดศูนย์ศูนย์ เพื่อมันมาเนาะพอมันสูตรเด่นมันพอๆกันกับนี่แต่ว่ามันติดดับทั้งหลักสิบหลักหน่วย ว่าที่นี่ ถ้า <coughs> ถ้าดับเอาบ่อยู่มันก็สิมาตัวนี้ แล้วก็ศูนย์เก้า นี่ ศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่ พอมันพอๆกันนี่เนาะ มีเท่านี้คู่เด่น นี่ตัว มันหลายสูตรแต่ว่ามันมันมันติดดับนะพี่น้องนะทั้งหลักสิบหลักหน่วย ทั้งหลักสิบหลักหน่วยมันติดดับแต่มันเด่นมันเด่นอยู่ ทั้งเจ็ดสูตร แต่มันติดดับ ตัวที่มันบ่ติดดับในตำแหน่งหลักสิบมันจะมีหนึ่งกับแปด ตัวนี้ก็ติดดับเพื่อน ตัวห้านี่ก็ ห้าก็ติดดับหลัก ติดดับหลักสิบเพื่อนมันก็เท่ากับมันจะเหลืออยู่แค่นี้ นี่ เหลือแค่นี้ คู่เด่นอยู่ หนึ่งศูนย์เนี่ยมันเพื่อมันมานกันมันก็จะมาตัวนี้นะพี่น้องนะ โยกกันมานี่แล้วมันจะได้เบิ่งง่ายหนึ่ง ศูนย์เนาะ เป็นเลขมายากนะมันตัวนี้ก็ได้ แต่อันใดมันก็ออกได้คือมือนี่ มันบ่คือแต่เก่า ถึง มันออกยากมันก็ มันก็เคยมาอยู่เคยว่าเคยเห็นออกเทียหนึ่งหนึ่งศูนย์ นี่จะเป็นคู่เด่น คู่เด่นมีสี่คู่นี่ นี่ เมื่อตัด ตัวดับ ในแต่ละหลักออกมันก็จะมาตัวนี้หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นี่ คู่รองก็จะเป็นตามนี้เนาะเอาเนาะอันนี้ครบ ครบในชุดสรุปชุดล่าง เอานะเอา ผู้ใดไปหยิบจับฉลากตามนี้แต่ผู้ที่ว่างไว้ก่อนก็ แอดก็ว่าให้เป็นคู่เด่นนั่นล่ะ เก้าศูนย์เก้าห้า ในก่อนหน้านี้เนาะแต่บัดนี้พอมาเช็คในตำแหน่ง ตัวดับแต่ละหลักแต่ละหลักมันก็ เหลืออยู่แค่นี้คู่เด่นแค่นี้นะ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ